สวัสดีค่ะ ที่นี่รีสอร์ททูวัน เสาร์อาทิตย์นี้ พร้อมเก็บแล้วนะคะ ผักไฮโดรโปนิก ปลูกแบบไม่ใช้ดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกบนราง น้ำไหลผ่านนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ จะเก็บเป็นเสาร์อาทิตย์แรก ขายตามออเดอร์นะคะ เริ่มสั่งมาได้เลยค่ะ ที่นี่รีสอร์ทประชาสำราญ นี่คือของฝากจากรีสอร์ท ผลิตภัณฑ์ของฝากจากรีสอร์ททูวัน รุ่นนี้พร้อมเก็บเสาร์อาทิตย์นี้ ใครสนใจ ทักมาได้นะคะ สวยงามมาก